นั่นแน่เตรียมให้มือแล้วเห็นไหม
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยข้างไหน
เออ
อ้าวขอมือหน่อยเก่งจังเลยอ้าว
อันแน่
แม่ค้ารู้เลยหน้าตาเป็นยังไงคนนี้ไม่ใช่คนเก็บแต่ว่าส่งอีกคนหนึ่งคือเด็ก
อ้าว
โอ้แม่แล้วก็แทนที่จะแยก
เดินทางไปที่เทศบาล
แม่ต้องแยกเป็นใบๆอย่างนั้นมันกินยากเออ
ว่าเรื่องที่ว่านี้มันจริงเท็จยังไง
เอออย่างนั้นอ่ะ
สอบถามนายวชิระเชิด รุ่งธนวงศ์นายกเทศบาลตำบลเทพารักษ์ซึ่งนายกเองก็ออกมาบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องดังกล่าวนะ
อืม มันจะกินใบไหนเดี๋ยวมันเลือกเอง
ข่าวของเราที่ไปพบไปบอกนี่แหละแต่ว่าเมื่อทราบแล้วเนี่ยจะขอตรวจสอบคลิปดังกล่าวขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนหากพบว่ามีการเรียกรับเงินจริงก็จะดำเนินการตามระเบียบวินัยอย่างร้ายแรงนะส่วนจะเข้าข่ายอาญาหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบกันอีกครั้งในส่วนของร้านค้าที่ไปตั้งแผงลอยบนทางเท้าอยู่นั้นก็อยู่ระหว่างการดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า
เออเร็วๆอร่อยไหม
จะดำเนินการอย่างไรต่อ
อร่อยปะ
อาจจะมีจุดผ่อนผันให้หรือไม่อย่างไร
อร่อยแปลว่าอะไร
ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการทั้งนี้ยืนยันว่าไม่มีนโยบายให้เทศกิจหรือบุคคลใดไปเรียกรับผลประโยชน์กับทางร้านค้าหรือกับทางแม่ค้าอย่างเด็ดขาด
เอ้ย เอ้ย
อืม
ถ้าไม่มีนโยบายแต่ว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วเราจะว่ายังไง
อ่า
โอ้ย
ที่ไหนๆก็ไม่มีนโยบายจะไปเรียกเก็บจากแม่ค้าหรอก
ให้หน่อยเว้ย
คือมันก็ผิดทั้งวินัยและอาญานั่นแหละ
อืม
ถ้าเทศกิจเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยนะครับ เรียกรับนะฮะ ผิดมาตราหนึ่งสี่เก้าประมวลกฎหมายอาญานะครับ
อืม
เอ่อซึ่งนะครับมีโทษนะฮะเห็นไหมฮะ
หมดแล้ว
ระวางโทษจำคุกตั้งแต่ห้า
พอแล้วแค่นี้แหละ
ถึงยี่สิบปี
เดี๋ยวอ้วก เมื่อวานก็อ้วกทิ้งแล้ว
หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนถึงสี่แสนบาท
เออกินหมดเลยเลยอันนั้นนะ
ไอ้ยะ
หรือประหารชีวิต
ไปไหนอ่ะ
โอ้มัน
ไม่กลัวไม่กลัว
น่ากลัวมากเลยน่ากลัวไม่เคยเกิดขึ้น
กินเสร็จแล้วมันเชิดใส่แม่อย่างนี้เลยเหรอฮะ
เรียบร้อยนอนแล้ว
ถึงขั้นประหารชีวิตเลย
ฮะใครใช้เชิดใส่แม่อย่างเงี้ยฮะ
ฮะ ยังไม่เคยเห็น
ฮะ
ยังไม่เคยเห็นคนโดนประหารจาก
ขอมือ
ข้อหามาตรานี้
ขอมือ
ทางขึ้นลงเขาหลักมีอุบัติเหตุอีกแล้วนะคุณผู้ชมคะครั้งนี้เป็นรถตู้ไปชนกับมอเตอร์ไซค์
ไม่รู้จักแล้ว ขอมือ แน่
เอานี้ดิเอานี้ไปวางเอานี้ไปให้มัน
จนกระทั่งเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะคะหลังจากที่วันก่อนเรารายงานไปว่ามีรถบรรทุก
เอานี้ไป หลอกมันขอมือ
<laughs> ลองดิ
หักหลบเบรกแตกแล้วไปชนกับ
ขอมือ ขอมือ
มีคนเสียชีวิตนะคะนี่ครั้งนี้เอาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูค่ะ
ขอมือก่อน ไม่เอา อี
ละคน
อี ไว้ ไว้
Fortuner Leader สัญลักษณ์ใหม่แห่งความสำเร็จ
อ่ะเดี๋ยวพี่จับฮะ อ่ะเนี่ย
สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณ
เออ
กับ Fortuner Leader Generation
โอเคไหม
เป็นเจ้าของวันนี้รับข้อเสนอพิเศษระดับผู้นำถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไม่เอา เออเอาซะหน่อย อืมไอ้เหลือแค่เนี้ย ไอ้ ยังเอาอีกเหรอ อยู่ไหนอีกนี่นี่นี่อ่ะ รวย รวย อ่ะอันนี้ยังมีอยู่เอาปะ เอาเปล่า เร็วจี้นะ ดู มันทำหน้าหล่อใส่ทำไมวะเนี่ย อ่ะ
แม่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้
นี่ฮะ
ทำเพลงเหรอ
มันก็ดีนะ มันคลายคอ
โปรสมาร์ทพลัสที่มี ดี เอช เอ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อสามแก้ว นี่แหละโภชนาการในแบบเอนไซม์ที่แม่มั่นใจ ร้อนแค่ไหนก็มั่นใจด้วย ใหม่แป้งเย็นโทนิคเชอร์พูโทนี่ทับทิม เย็นสดชื่น ช่วยลดกลิ่นกายพร้อมกลิ่นหอมยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง
การเสียวฟันนะคะ เกิดจากการที่มีสิ่งกระตุ้นค่ะ ทานของร้อนเย็นหวานฟันนะคะ ได้รับการสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงความเสียวแปลบๆจริงๆ
ดีไหม
หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ
ดีป่ะ ดีป่ะ
Sensodyne Multi Care ออกแบบมาเพื่อคนที่เสียวฟันโดยเฉพาะค่ะ
เอ้ย เอ๊ะ
ช่วยลดการเสียวฟันได้ ก็เป็นสูตรที่ใส่โพแทสเซียมไนเตรตนะคะ และเสริมฟลูออไรด์ช่วยปกป้องทำให้ฟันแข็งแรง พิสูจน์แล้วนะคะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ
อะไรวะ อันนี้ ทำไม หน้าชัดหลังเบอร์หน้าเบอร์หลังชัด อืม ต้องไม่มีใครรู้แน่ๆว่ารวยอยู่ไหน รวยอยู่ไหนเนาะ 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 เออนี่ อยู่วิ เขาอยู่ข้างหลังตา เขาขึ้นหลังตามมาเนาะ นี่ค่ะรูปหล่อของทุกคน อืม หล่อไม่มีใครเกินเลย เอาลอยกินอาหารไว้ ไปไหนอ่ะ ไปสิ ทำไมต้องขืนตัวด้วยวะ อือหือ ไว้ หนีบหาง ไว้ตกใจเบิดเลย <laughs> โอ้ คนแก่ค่ะ เสียงหัวเข่ากรุบกรับกรุบกรับ ไหนดูดิ อ๋อ อยู่นี่ เจอแดดค่ะ แมวเจอแดด ตาก็จะหลีลีหน่อย โอ้ยร้อนแต่เช้า ไม่ไหวแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน ตาแบบเบื่อมดมากเลยอะดูดิ มันสามารถเดินเนี่ย เดินบนน้ำอะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันเดินบนน้ำอะ แล้วมันก็มาขึ้นที่อาหารอะ มันเดินได้ไงอะ แต่ก็ใส่น้ำเยอะนะ อืม นี่ลองใส่ให้เยอะ มากขึ้นไปกว่าเดิม <laughs> เดี๋ยวนึกว่า ตาสาดน้ำใส่มารวยไม่ใช่นะคะ มารวยเข้ามาแล้ว นะคะ อะไร อะไรของเธอ อืม ดูมารวยกันนะคะ อ้าว รวยเดินหนีกล้องมาครับรวยครับ รวยเดินหนีกล้องไหมครับ เอาไปจับอะไรอีกแล้ว อ๋อเห็นนกค่ะ เห็นนก ชีวิตประจำวันของมารวย อืม มีนกตัวเล็กๆนะคะ ตัวน้อยเดียว บินคล่องมาก อืม ชะโงก รวยร้อนมา เข้ามาข้างในเหอะมา ต้องล่อค่ะ เปิดพัดลมนะไม่ไหวแล้ว มาแล้วค่ะ เดี๋ยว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 เกินเบอร์เดี๋ยวตกเตียงอีกเธอ ได้ แอะแอะ แอะแอะ อืม แอะ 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 อืมเดิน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 ดูท่าเขาค่ะ อืม อันน่ะ ม้วนตัวด้วยนะ อืม สุดแสบ ติด <laughs> เจ็ดนาทีไม่ได้เลยเลย เหนื่อยค่ะเนี่ย ดูร้อนหอบนะ เมื่อวานเขาอ้วกนะ ตาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้ไม่ย่อยขนาดนั้นนะ เขากินอาหารตอนเช้านะคะ ก็คือมีอาหารเม็ดเนาะ มีอาหารเม็ด มีไก่ มีตับ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปลาเส้นอะไรเงี้ยปกตินะคะ แล้วบ่ายประมาณบ่ายหนึ่งโมง บ่ายโมง เขาก็ขย้อนออกมาหมดเลย ทุกอย่างยังเป็นชิ้นเป็นอัน ตาก็เลยงงว่า เอ๊ะ เขาไม่ย่อยเหรอ แต่อาการเขาก็ไม่ได้ป่วยอะไรนะคะ คือเขาสามารถเล่นได้ปกติ ตาก็แปลกใจเหมือนกันนะ ถ่ายเห็น <laughs> ถังขยะ ไปดีกว่าค่ะ แปดนาทีละ แล้วก็ไหนจะมีวิดีโอก่อนหน้านี้อีกเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมารวยนะคะ <laughs> นี่รอยแผลเป็นนะคะ เขามีมาตั้งแต่มาเจอกับก่อนเจอตานะ เนี่ย น่าจะไปติดลูกกรงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีคนไปช่วยนะ เนี่ย แผลมันจะยาวลงมา รอบลำคอเลยนะคะ ตรงนี้ก็ด้วยนะ ฝั่งนี้ก็ด้วยนะคะ อันนี้ชอบ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามมารวยนะคะ อะไรอ่ะ อืม อืม โอ้ยอากาศเจ็บ โอ้ย